ครับ สวัสดีนะครับ ภูผาแชนแนล เดี๋ยวปรับแสงเขานิดนึงก่อนครับ มีส่งผานสองตัวครับ แต่ว่ารถเกี่ยวเฮากะยังซ่อมบ่ทันแล้วนะครับผม คนอื่นเขาก็เริ่มเกี่ยวข้าวกันแล้วนะครับ แต่ว่าผมต้องมาเฮ็ดผานก่อนนะครับ เพื่อว่าจะเอาเงินไปซ่อมรถเกี่ยว <laughs> นะครับ ส่งสองตัวนะครับ ผานขุดมันตัวใหม่เฮาจะบ่ได้หางแล้วนะครับพี่น้อง สำหรับไผที่สั่งก็เริ่มบ่ได้หางมา บ่แม่นสิ 2 เดือนแล้วบ่ครับ จำบ่ได้ ประมาณเดือน 2 เดือนนี่แหละครับ เนี่ยนะครับ เพราะว่าเอาไปใส่ลองเบิ่งแล้วมันเฮ็ดให้หัวมันสะซื่อๆ นะครับ นี่นะครับ รูตรงใส่ก็บ่ได้แล้วนะครับ นี่มันเป็นล็อตช่วง ถือว่าใหม่ๆ มันยังใหม่อยู่ ก็อาจจะเจาะรูไว้ให้นะครับ ย้านพี่น้องบ่เข้าใจ แต่ว่าบ่ได้แล้วนะครับ ต่อไป ถ้าพี่น้องอยากใส่ก็สามารถเอาเหล็กมาเชื่อมใส่เองได้นะครับผม แต่ว่าผมเอาไปลองเบิ่งแล้วนะครับ ปรากฏว่ามันเฮ็ดให้หัวมันสะ มันไหลบ่ดีนะครับ ก็เลยตัดสินใจบ่ใส่นะครับ พี่น้องบางคนอาจจะบ่เข้าใจนะครับ เป็นหยัง เห็นในคลิปคือมีนะครับ ในคลิป บางคนเพิ่นสิเบิ่งบ่จบนะครับ มันก็เลยบ่ได้เห็นรายละเอียดในคลิปทั้งเบิดนะครับ อาจจะเห็นเป็นบางช่วงบางตอนนะครับ ตอนนี้ราคา 9,000 บาทนะครับ ตอนนี้ แต่ว่าพี่น้องให้หาคลิปใหม่ล่าสุดเบิ่งนะครับ เวลาเบิ่งมันจั่งสิเป็นตัวอัปเดตล่าสุดนะครับ แต่ว่าตอนนี้อยู่ 9,500 บ่แม่น ลดจาก 9,500 นะครับ แต่ก่อนเราขาย 9,500 เราก็ลดมา 9,000 นะครับ เพราะว่าเหล็กมันลงนิดนึง ก็ลงให้พี่น้องนะครับ สิบ่ได้เดือดร้อนกันหลายนะครับ สิได้ซื้อผานในราคาบ่แพงนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งฮอยเชื่อมฮอยหยังใกล้ๆ นะครับ พยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดล่ะครับ รอยเชื่อมรอยหยัง ขี้สแลกกะพยายามเอาออกนะครับ กะบ่เบิดนะครับ นี่ คืออย่างนี้กะมีเห็นบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่ามันกะพยายามนะครับ เอาออกได้ ส่ำแบบว่าบ่น่าเกลียดนะครับนี่ ร้านใหญ่ๆ หลายกว่าผมอีกนะครับเนี่ย ฮอยเชื่อมฮอยหยัง ผมบ่ขอเว้าแล้วกันนะครับ เรื่องนี้ให้พี่น้องเบิ่งกันเอาเองนะครับ อาจจะเว้าบ่เก่งนะครับ 9,000 นะครับ สั่งเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรก็ 0881094424 ช่างยาอยู่อุบลนะครับ ต่อไปอาจจะ ถ้าบ่เกินอาทิตย์หนึ่ง 2 อาทิตย์ก็อาจจะได้เฮ็ดอยู่นะครับ เพราะว่าผมมีรถเกี่ยวนะครับ ผมมีรถเกี่ยว ก็จะ นะครับ เมื่อกี้นี่พอดีมีคนมาถามนะครับ ก็เลยบ่ฮู้ว่าเว้าไปฮอดไสนะครับ ก็ขอปิดคลิปลงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อยากเบิ่งการซ่อมรถเกี่ยว เข้าไปเบิ่งได้นะครับ คลิปเพิ่งอัพลงไปเร็วๆ นี่แหละครับ ตัวล่าสุดก็อัพไปมื้อวานนี่ครับ ขอบคุณมากๆ ครับที่เข้ามารับชม สวัสดีนะครับ